ตุ๊กตาพี่ติ๊กนะคะดิฉันให้ 4,000 ค่ะ แทนที่จะเอาเงินไปเลี้ยงลูก เท่าไหร่คะ คุณพี่ทำอย่างนี้ไม่ถูก คุณพี่จะเปิดมาที่หมื่น ดิฉันยอมแพ้ 20,000 ค่ะ ตุ๊กตาพี่ติ๊ก คุณติ๊กเจษฎาภรณ์คือคนที่อยู่ในวงการมาพันปี และหน้าไม่เปลี่ยนเลยสักนิด เราควรจะมีตุ๊กตาเขาไว้ที่บ้านนะคะ ฝั่งนี้ค่ะฝั่ง 20,000 แล้วค่ะ
ครับ อ่าฮะ
21,000ท่านเข้าใจคำว่า 20,000 ใช่ไหมคะ 30,000 ค่ะ 30,000 now 30,000 แล้วค่ะ ใครให้มากกว่า 30,000 ไหมคะ
เออคุณอปอครับ
ค่ะพี่ติ๊ก
งานที่ต้องใส่ผมต้องแลกด้วยร่างกายแล้วล่ะครับ
เปิดที่100,000กันได้ค่ะ 30,000 ถ้าใครให้มากกว่า
ครับ
30,000 พี่ติ๊กจะยังไงต่อดีคะ
เดี๋ยวเป็นเซอร์ไพรส์ดีกว่าครับ
ชะนีเราต้องสู้ยิบตา 35,000 35,000 แล้วค่ะ เราทะยานไปถึง 35,000 ล็อกตัวนางไว้นะคะ 35,000 แล้วค่ะ คุณพี่ไอ้ที่ 40,000 คุณพระ 40,000 รับรุ่นบัตรไหม หลายคนคะ 40,000 ใครให้มากกว่า 40,000 ไหมคะ แก๊งนี้ไปไหนแก๊งที่กรี๊ดอยู่ตอนแรกไปไหนหมด
เอ่อ
หลบใต้เก้าอี้กัน 40,000 ใครให้มาก โห 50,000 บาทแล้วค่ะ คุณพระเตรียมน้ำเย็นๆมาให้เธอก่อน 50,000 บาทแล้วใครให้เงินมากกว่า 50,000 บาทไหมคะ คุณพระ 60,000 บาทค่ะ ผู้หญิงอย่างเราไม่ยอมแพ้กันง่ายๆหรอก ถ้าสมมุติว่าของรางวัลคือพี่ติ๊กแล้ว ตอนนี้อยู่ที่ 60,000 คุณพี่สู้ไหมคะ คุณพี่หันไปปรึกษาสามีอยู่เหรอคะ คุยกับสามีอยู่เนอะว่าจะประมูลพี่ติ๊กเพิ่มเงินได้ไหม ตอนนี้คุณพี่ได้อยู่ที่ 60,000 นะคะ 70,000 บาท ขอให้คุณพระคุ้มครอง เงินทั้งหมดเราไปทำบุญนะคะตอนนี้คนลืมไปแล้วว่าทำบุญ
เออติ๊ก ติ๊กเริ่มเหงื่อตกแทนแล้ว
ปอก็เหงื่อตกไปด้วย กระทั่งพี่ติ๊กยังตกใจ 70,000 นะคะ คุณพี่คิดดูดีๆ 80,000 บาทค่ะ 80,000 แล้ว ฉันกรี๊ดทำไม 80,000 แล้วค่ะ เอาบัตรมาค่ะ เดี๋ยวฉันไปสแตมป์บัตรจอดรถให้ก่อน เราจะดูแลท่านให้ดีที่สุด 80,000 แล้วใครมากกว่า 80,000 ไหมคะ กรี๊ดทำไม ทุกคนเป็นแขกของวัตสันทุกคนมีสิทธิ์ร่วมประมูล 80,000 บาทครั้งที่หนึ่ง พี่ติ๊กคะมันกำลังจะเกิดขึ้นแล้วนะคะ
ใช่ครับใช่ครับ
80,000 บาทครั้งที่2ค่ะ 90,000 บาทค่ะ ผู้หญิงน่ากลัวชนีไทยมีความน่ากลัว 90,000 บาทครั้งที่1 100,000 บาท 100,000 บาทครั้งที่1 100,000 บาทครั้งที่2ค่ะ พี่ติ๊กเตรียมเซอร์ไพรส์เลยนะคะพี่ และ 100,000 บาท ครั้งที่ คุณพี่หันไปปรึกษาสามีและ สามีอนุมัติที่ 110,000 บาทค่ะ หัวใจของสามีพี่น่ากราบมาก 110,000 บาทกับตุ๊กตาคุณติ๊กเจษฎาภรณ์ซึ่งย้ำว่ารายได้ทั้งหมดไปทำบุญ 120,000 บาทค่ะ 120,000 บาทครั้งที่1ปรึกษาสามีต่อไหมคะสามีลุกไปแล้วค่ะ 120,000 บาทครั้งที่2และ 120,000 บาทครั้งที่3ขึ้นมาบนเวทีค่ะ พี่ติ๊กคะ
ครับผม
เตรียมเซอร์ไพรส์ด้วยค่ะ
ครับ
รายได้นี้นะคะเรานำไปมอบให้กับสมาคมส่งเสริมสถานภาพสตรีในพระอุปถัมภ์นะคะของพระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าโสมสวลีพระวรราชาธินัดดามาศค่ะ
คุณป๊อปปี้ก็ต้องขอขอบคุณมากๆเลยนะครับที่มาร่วมกันทำบุญในครั้งนี้นะครับขอบคุณมากๆครับ
ค่ะ
โอเคครับผม
คุณชื่ออะไรคะ
ปุ๊กค่ะ
คุณปุ๊กมาจากแบรนด์อะไรหรือทำอะไรยังไงคะ
เราเป็นโรงงานที่ผลิตรองเท้าแชร์ให้กับทางวัตสันค่ะ
วันนี้ได้มาร่วมบุญด้วยกัน พี่ติ๊กจะมอบเซอร์ไพรส์ให้ด้วยทางเราเพราะแก๊งนี้ไม่ต้องกรี๊ดเลย แก๊งนี้เพื่อประมูลแก๊งนี้หายไป เชิญคุณปุ๊กข้างหน้าค่ะมากกี้มานี่ลูกมาแอบอยู่หลังพงตรงนี้ต้นไม้หนูมานี่เลย อย่าดึงดิฉันไปเกี่ยวข้องกับเรื่องนี้
คุณ โอปอครับจับให้อย่างนี้พี่ก็เขินเลย
คะ เอาปอก็เขินเหมือนกันอ่ะงั้นเรามายืนมุงอ่ะมากกี้ยืนมุง
ครับ ขอบคุณมากนะครับ
ค่ะ
ขอบคุณมากครับ
ค่ะ จับภาพทันไหมคะถ้าทันแท็กมาด้วย สื่อมวลชนขอถ่ายภาพอ่ะยืนถ่ายภาพสวยๆเฉยๆมากกี้ค่ะ